ว้าว กราบสวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วกับลูกพระเจ้าตากนะครับ คลิปนี้มากินยำเล็บมือนาง <laughs> หรือว่ายำตีนไก่นะครับ เป็นหยังเขาต้องเอิ้นเล็บมือนาง ทั้งที่มันคือตีนไก่ ตอนบ่เอากระดูกออก เขาเอิ้นตีนไก่ พอเอากระดูกออกปั๊บ เอิ้นเล็บมือนาง เป็นหยังจะเป็นซั่นเนาะ บ่เข้าใจกันครับ นะ พอเอากระดูกออกเอิ้นเล็บมือนาง คันบ่เอากระดูกออก เอิ้นตีนไก่ แปลกคือกันนะ มื้อนี้ก็ยำเล็บมือนางนะครับนะ พอเอากระดูกออกแล้ว โอ้ ลืมอย่างหนึ่งเนาะ บัดนี้ ลืม ลืม ว่าแม่นลืมหยัง ลืมใส่ปลาร้าครับ นี่ เห็นไหมกระปุกปลาร้าผม <laughs> กระปุกนี้มันได้ใส่ได้กิโลหนึ่งพอดีนะครับ ซื้อมาที่กิโล ใส่น้ำปลาร้ามันยังนัวๆ เนาะ บาดนี้ นัวคักปานหยัง เมื่อกี้ลืมใส่น้ำปลาร้าครับ มันก็หลงๆ ลืม มันฟ้าวอะนะ มันค่ำแล้วครับ ไปตลาดผมก็กลับมา สังเกตเมื่อใดไปตลาดมาสิได้ผักสดๆ จังซี่แหละครับ เมื่อใดบ่ค่อยมีผักแสดงว่าบ่ค่อยได้ไปตลาด <laughs> นะ มาครับ กินยำเล็บมือนางนำกัน เสียงไก่ขันนี่บ่แม่นตอนเช้านะครับ <laughs> ไก่พวกนี้ขันบ่เป็นเวลาครับ มันเป็นไก่อเมริกา มันเอาเวลาเมืองนอกเป็นหลักนะ บ่ได้เอาเวลาเมืองไทย นัวมาก ผักงามขนาด ผมมักกินนะผักเนี่ย ต้นน้อยๆ สดแบบนี้แซ่บ เป็นผักสลัด ผักอิหยัง ผักคอส ผักสลัดคอสดีกว่า ลองเบิ่ง นี่ก็เป็นผักสลัดคอสคือกัน แซ่บ มาครับ แซ่บๆ นำกัน สุดยอดมากเลย ผักนี่แซ่บดี ผักคอส สลัดคอส ใส่เนื้อเข้าไป โอ้ แซ่บ สุดยอด แล้วผักนี่แซ่บกว่าหมู่ สรุปแล้ว มันบ่เหม็นหืนปานใด บ่เหม็นคืนปานใด อันนี้คืนกว่า อันนี้เบาโพด อันนี้พอดี สลัดคอส เผ็ด ผักสดขนาดเบิ่งครับ สีสันผัก กินเป็นตากินกับป่นปลาแซ่บเนาะ นี่ กินแบบนี้เลยนะ ผักนี้บ่ค่อยมีรสชาติ มันจืดๆ ครับ คล้ายผักกาดได้นะ คล้ายผักกาด ผักกะหล่ำ แต่ว่ากรอบดี เหมาะสำหรับคนบ่มักกินผัก ผักนี่นะ ว้าว เผ็ด เผ็ดคักอีหลี แต่ผักเนี่ยมันจะมีรสชาติแซ่บกว่าผักนี่เนี่ย ผักนี่มันจืดครับ อุ้ย เผ็ด บ่ไหวแล้วครับ เผ็ด โอเคนะครับ คลิปนี้เราจึงจบไว้แค่นี้ก่อน ขอบคุณที่มาติดตามช่องยูทูบลูกพระเจ้าตากไทยมี ขอบคุณทุกท่านนะครับ จะพบใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ